ทุกคนเห็นหรือเปล่าด้านหลังผม นี่สวยงามมากๆ สวัสดีครับทุกคนผมชีฮาร์ปเองนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับยังอยู่ที่ภูเก็ตนะคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปเที่ยว สถานที่โด่งดังของจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะครับเวลาที่เข้ามาภูเก็ตนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมจะพาทุกคนไปหลายที่มากนะครับเป็นที่ที่แบบโด่งดังนะฮะไปดูนะครับว่าบรรยากาศ จะเป็นยังไงนะครับห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะครับไปกันครับ จุดชมวิวเขาแดงนะครับดูบรรยากาศก่อนนะครับนี่ สวยงามมากๆครับ นี่ฮะ คือเราสามารถเห็นวิวแบบ360องศาเลยนะครับเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดู นี่ครับ คืออยากให้ทุกคนดูฮะ นี่มันเห็นแบบนู่นสุดขอบฟ้า ตรงนู้นเลยนะครับก็ตรงนี้จะเป็นภูเขานะครับ นี่ตรงนี้นะครับใกล้กับสถานที่แห่งหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับนั่นก็คือแหลมพรหมเทพนะครับแหลมพรหมเทพจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแหลมพรหมเทพหลังจากนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือมาดูวิวตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามันสวย นี่ครับ นี่ครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จุดสูงสุดแล้วนะครับเดี๋ยวผมอยากจะให้ทุกคนดูนู่นกังหันลมด้านหลังผมนะครับใหญ่มากๆนะครับอันจริงอ่ะ ดูดิ แล้วก็สามารถ ถ่ายรูป ได้ตามใจชอบเลยนะครับว่าจะเอามุมไหนนะครับเห็นทุกคนดูไหมเห็นไหมเห็นไหมด้านหลังผมเนี่ย วิวสวยงามมากนั่นนะครับทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับนั่นก็คือ หาดยะนุ้ยนะครับเป็นหาดเล็กๆที่มีวิวที่สวยงามแล้วก็มีน้ำที่แบบใสมากนะครับเป็นสถานที่ unseen อีกอันหนึ่งนะครับที่ทุกคนที่หลายคนยังไม่รู้จักนะครับเวลามาภูเก็ตนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นหาดเล็กๆนะครับชื่อว่าหาดยะนุ้ยนะครับส่วนตรงนู้นนะครับก็คือแหลมพรหมเทพนะครับนี่แหลมพรหมเทพอยู่ตรงนู้นนะครับมันอยู่ใกล้ๆกันนะครับครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปยังจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเราต้องเดินลงไปข้างล่างนะครับผ่านดอกหญ้านะครับแล้วก็จะเห็นแบบวิวแหลมอย่างชัดเจนเลยนะครับไปดูกันนะครับว่าตรงนั้นจะสวยหรือเปล่านะครับไปกันครับนี่ครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เขานิยมมาถ่ายรูปกันนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะครับ นี่สามารถลงได้นะฮะ นี่ครับ ลงไปแล้วก็ เลือกมุมเอาเองนะครับว่าจะถ่ายตรงไหนเนี่ยสวยงามมากครับ ตอนเย็นๆพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ นี่ ก็เดินไปเลยนะครับ เดินไปเลยครับ นี่ เป็นดอกหญ้าที่สวยงามมาก ลงไปอีกนะครับ นี่ ตรงนั้นคือแหลมพรหมเทพนะครับถ้าเราไปตรงนั้นนะครับจะเสียเวลามาก ก็เลยตัดสินใจไม่ไปแล้วนะครับแต่อยู่ตรงนี้เพราะว่าถ้าอยู่ตรงนั้นก็คือมันก็จะเห็นมุมนี้เหมือนกันนะครับมันจะมุมเหมือนกันแล้วก็เดินทางไกลด้วยก็เลยตัดสินใจอยู่ตรงนี้ดีกว่านี่ก็ สามารถ ลงไปอีกได้นะฮะ นี่ ฮะ ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมได้ลงมาจาก เขาเรียกอะไรจุดเขาแดงนะครับลงมาข้างล่างนะครับเพื่อที่จะมาเก็บรูปให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็มาดูวิวแบบให้เห็นแบบ360องศานะครับ นี่ ทุกคนเห็นหรือเปล่าด้านหลังผม นี่สวยงามมากๆนี่ครับ อยากให้ทุกคนเห็นวิวนะครับ วิวตอน เย็นๆ ตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตก สวยงามจริงๆ เรือยอชต์เยอะมาก ทุกคนครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปยังหาดยะมุ้ยนะครับไปดูนะครับว่าบรรยากาศหาดยะมุ้ยยามเย็นจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับห้ามพลาดนะครับไปกันครับนี่ครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่หาดยะมุ้ยแล้วนะครับ นี่ โหคนเยอะมากเลย นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นมุม ราบนะครับ เมื่อกี้นะครับเราอยู่ตรงโน้นนะครับโน่นๆที่ทุกคนเห็นนะครับ นั่นคือเขาแดงนะครับอยู่ชมวิว ตอนนี้ก็คืออยู่หาดยะมุ้ยนะครับ โอ้โห คนอย่างเยอะเลยนะครับ นี่จะเป็นมันเป็นหาดเล็กๆนะครับ นี่ฮะ สวยจริง นี่ก็มี ตรงนี้นะครับเขานิยมมาพายเรือคายักกันนะครับทุกคนเห็นนะฮะนั่นนะ คือเขานิยมมาพายเรือคายักกันเยอะมาก นี่แล้วก็จะมีโขดหินตรงนู้นนะครับสามารถที่จะ ไปนั่งบนนั้นแล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งหาดยะมุ้ยนี่มันจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับฝั่งเมื่อกี้ที่เราเดินแล้วก็ฝั่งตรงนี้อีกฝั่งเป็นหาดเล็กๆนะครับ เอาไว้ถ่ายรูป เดี๋ยวผมจะ เดินไปตรงนู้นนะครับ โอ้โหโขดหินนะ นี่ นู่นก็คือแหลมพรหมเทพอยู่ตรงนู้นนะ นี่เรากำลังจะเดินไป ดู มุมตรงนู้นนะ ตรงนี้น่าดำน้ำมากเลยดูน้ำทะเลสีฟ้านะฮะ ดูดิ โอ้น้ำทะเลสีฟ้า ดูคนมา snorkeling ดำน้ำได้ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นโขดหินนะตรงนี้ นี่ฮะ หาดเยี่ยมมุยนะครับ ครับทุกคนผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปไหนนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบายครับ